จังหวัดบึงกาฬ รองนายกเทศมนตรีโอนเงินผิดเฉียดแสนเข้าบัญชีนักเรียนสาว เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่หน้าเสาธงโรงเรียนมัธยมศึกษาบึงกาฬ นางสาวจุฑารัตน์ ดวงจำ ตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีตำบลหนองพอก อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ได้เดินทางมามอบเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับนางสาวดวงสมร หรือสไปซ์ ศรีพาแพง นักเรียนชั้นม หก โรงเรียนบึงกาฬ ต่อหน้าดร.สุรสิทธิ์ สิทธิอมร ผู้อำนวยการโรงเรียนบึงกาฬ คณะครูและนักเรียนกว่า สองพัน คน โดยมีดร.กัสมา ป้องกัน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ และนายกุลชาติ ชลเทพ รองผู้อำนวยการเขต โดยดร.สุรสิทธิ์ผู้อำนวยการได้ประกาศข่าวดีให้นักเรียนและครูรับทราบว่าวันนี้มีรองนายกเทศมนตรีที่อำเภอหนองพอกได้เดินทางมามอบเงินเป็นทุนการศึกษาและสินน้ำใจให้กับนักเรียนโรงเรียนบึงกาฬที่ถูกโอนเงินเข้าบัญชีผิดเป็นจำนวนเงินเกือบแสนและนักเรียนคนดังกล่าวได้โอนเงินคืนให้กับท่านรองนายกท่านนี้แล้ว ดร.กัสมาป้องกันผู้อำนวยการเขต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬได้กล่าวว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่เกิดเด็กดีขึ้นในโรงเรียนบึงกาฬของเราเด็กดีที่เป็นคนมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นคนที่รู้จักกตัญญูกตเวทีเป็นคนที่มีจิตสำนึกรักในบ้านเกิดเพราะว่ามีการโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองผิด ก็ตามหาเจ้าของเงินซึ่งเด็กดีคนนั้นก็คือน้องสไปซ์หรือนางสาวดวงสมรศรีนาแพงนักเรียนชั้นม หก อายุ สิบแปด ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดแปด หมู่สอง บ้านโป่งเปื่อย ตำบลโป่งเปื่อย อำเภอเมืองบึงกาฬ รู้สึกภาคภูมิใจแทน คุณพ่อคุณแม่แทนครูบาอาจารย์ทุกคนเลยที่ได้สั่งสอนลูกศิษย์โรงเรียนบึงกาฬของเราให้เป็นเด็กดีโดยเฉพาะทุกวันนี้เด็กที่มีความซื่อสัตย์ที่ทำประโยชน์ให้สังคมรู้สึกหายากมากถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีและขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคือนางสาวจุฑารัตน์ดวงจำหรือคุณแจงซึ่งเด็กดีวันนี้ก็จะเป็นแบบอย่างให้นักเรียนของเราเด็กๆเยาวชนจังหวัดบึงกาฬและทั่วประเทศผู้สื่อข่าวได้นำไปเผยแพร่ตามสื่อต่างๆทั่วประเทศก็ขอให้น้องสไปซ์รักษาความดีงามอันนี้ไว้ตลอดไปและขอให้นักเรียนทุกๆคน เอาไปเป็นตัวอย่างและทำความดีเพื่อตอบแทนบ้านเกิดของเรา ส่วนนักเรียนสาวนางสาว ดวงพรหรือน้องสไปซ์ได้เปิดเผยว่า ตอนเย็นเมื่อวันที่ แปด มกราคมได้มีข้อความเข้ามาว่ามีการโอนเงินเข้าบัญชีมาจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งครั้งแรกก็รู้สึกตกใจ แล้วก็สั่นนึกว่าพี่ชายโอนมาให้ แต่เขาไม่เคยโอนมามากขนาดนั้น เมื่อเข้าไปตรวจสอบในแอปธนาคารกรุงไทยก็รู้สึกว่ามีเงินเข้ามาจำนวนดังกล่าวจริงๆ ก็คิดว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพที่โอนมาหลอกเราเท่านั้น ซึ่งก็เคยเห็นเคยอ่านตามสื่อต่างๆ จึงได้เล่าให้พี่สาวฟัง พี่สาวก็บอกว่าให้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำไว้เป็นหลักฐาน และก็ได้โพสต์ หาเจ้าของบัญชีที่โอนเงินเข้าบัญชีผิดเกือบแสนบาท ถึงได้ทราบภายหลังว่าผู้ที่โอนเงินผิดก็คือพี่แจง รองนายกเทศมนตรีตำบลหนองพอก และขอฝากบอกเพื่อนๆว่าถ้าเป็นการเก็บเงินได้ให้ไปแจ้งตำรวจได้เลย เพราะมันเป็นการเก็บเงินได้ และก็บอกว่าเก็บได้บริเวณไหน ถ้าการโอนเงินผิดก็มีสลิปอยู่แล้ว ก็ลงในสื่อโซเชียล หาเจ้าของเงินที่โอนผิดให้สื่อโซเชียลได้เกิดเป็นประโยชน์ให้มากที่สุด ทางด้านนางสาวจุฑารัตน์หรือแจงดวงจำได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าการโอนเงินผิดในตัวเลข สาม ตัวชีวิตก็เปลี่ยนเนื่องจาก ตัวหน้า สาม ตัวหน้าของธนาคารกรุงไทยที่ตั้งใจจะโอนไปก็คือขึ้นต้นด้วย เจ็ดเจ็ดสี่ แต่หลงไปกดเป็น สี่สี่เจ็ด และตัวเลขข้างหลังก็ตรงกันกับบัญชีของน้องสไปซ์ถึงได้เดินทางมาพบกับน้องที่บ้านโป่งเปือย และน้องก็โชว์หลักฐานให้ดูว่ามีเงินในบัญชีเท่าที่ดิฉันโอนผิดจริง และน้องก็ได้โพสต์หาเจ้าของเงินที่โอนเงินผิดจริง ซึ่งเป็นการเซอร์ไพรส์มาก และเป็นการโพสต์ก่อนที่ตนจะเดินทางมาถึงบึงกาฬ ไม่คิดว่าในประเทศไทยเราจะมีเยาวชนรุ่นใหม่ที่มี Amazing ซึ่งตนก็มีกำลังใจและมั่นใจเลยว่าน้องเป็นคนดีและคนซื่อสัตย์ เชื่อว่าในประเทศไทยเราจะมีน้องที่ดีอย่างน้องสไปซ์ที่นี่อีก แต่ว่าอาจจะไม่มีใครเจอเหตุการณ์อย่างตน แต่ยืนยันว่าน้องสไปซ์เป็นคนดี ศรีบึงกาฬ และปลาบปลื้มยินดี และดีใจยิ่งกว่าได้เงินคืน เมื่อรู้ว่ามีน้องเยาวชนรุ่นใหม่ของเรามีน้ำใจแบบนี้ และวันนี้ได้มอบสินน้ำใจให้น้องจำนวน ห้าพัน บาท และให้สัญญาว่าในอนาคต น้องมีปัญหาติดขัดเรื่องเงิน เรื่องค่าใช้จ่ายยินดีที่จะช่วยเหลือเสมอ และฝากขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบึงกาฬ และท่านผู้อำนวยการเขตและรองผู้อำนวยการเขต ที่มาเป็นสักขีพยานในวันนี้ด้วยค่ะ
นะครับขออนุญาตแนะนำครับ ท่านก็เลยบอกบอกว่าจะมอบสินน้ำใจให้กับนักเรียนที่มีเจตนาบริสุทธิ์คือ นางสาวดวงสมรศรีนแพงนี้นะครับโดยผู้ที่มาร่วมเป็นเกียรติและเป็นสักขีพยานในคุณงามความดีครั้งนี้ก็คือท่านดร.กัสมาป้องกันผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬ เทพท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬครับ
ดิฉันนางสาวจุฑารัตน์ดวงจันทร์นะคะตำแหน่งเป็นรองนายกเทศมนตรีที่เทศบาลตำบลหนองพอกนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดตอนแรกเลยเล่าให้ฟังพอโอนเงินเสร็จปุ๊บนะคะจะโอนเงินไปที่จังหวัดสารคามนะคะสารคามนี่ขึ้นต้นด้วยเจ็ดเจ็ดสี่นะคะกรุงไทยกรุงไทยปรากฏว่า สมองมันเร็วไปนิดนึงมันกดสี่สี่เจ็ดนะคะแล้วมันก็มาโผล่ที่บัญชีน้องเลย เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบ บาท นะคะทันทีที่เงินเข้านะคะ น้อง โพสต์ทวิตเลยว่ามีเงินผิดบัญชีเข้ามาบัญชีน้องใครรู้จักนางสาวจุฑารัตน์ดวงจำนะคะให้ติดต่อนี่นี่คือเรามีความรู้สึกว่า น้องเขามีเจตนาบวกตั้งแต่แรกเจตนาดีมากนะคะซึ่งน่าเป็นแบบอย่างมากนะคะประเทศไทยเราตอนนี้หายากมากน้องแล้วก็เยาวชนทุกท่านเนี่ยต้องขอเลยนะคะว่าน้องๆเนี่ยควรจะเอาเป็นแบบอย่าง นะคะเพราะว่าเงิน เก้าหมื่น กว่าบาทนะคะถ้าน้องเขาไม่คืน จากที่น้องเขาจะเป็นคนดี น้องเขาก็จะเป็นผู้ร้ายซึ่งไม่ควรจะเป็นแบบนั้นแต่เจตนาน้องเขาดีกว่านั้นคือ พอมีเงินผิดเขาที่จะใช้นะคะน้องเขาโพสต์ทันทีว่าเงินใครเข้ามาในบัญชีแต่สัญญากับน้องเลยว่า ถ้าน้องเรียนจบนะคะถ้าน้องไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่มีความเดือดร้อนอะไรโทรหาพี่แจงได้เบอร์กันแล้วเนาะ แล้วก็ นะคะ อันนี้ อันนี้ด้วยความสัตย์จริงนะคะด้วยความสัตย์จริงต้องเรียนให้ทราบด้วยว่า อันนี้โม้นิดนึงลูกสาวคนโตเรียนหมออยู่นะคะลูกสาวคนโตเรียนแพทย์อยู่อาจจะได้เป็นคุณหมอที่นี่ก็ได้นะคะก็ฝากน้องไว้เลยนะคะมีลูกสาวที่สามารถ support ดูแลน้องได้จะเป็นว่ามีคนดีแบบนี้เกิดขึ้น ในจังหวัดบึงกาฬ แล้วก็เป็นจังหวัดที่เป็นบ้านเกิดของพี่ด้วย พี่เกิดอยู่บ้านนาสวรรค์นะคะเกิดอยู่บ้านนาสวรรค์ตำบลนาสวรรค์จังหวัดบึงกาฬเกิดแล้วก็อยู่ได้แค่อายุสิบขวบแล้วก็ย้ายไปอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะนี่คุณน้าคุณน้าน้องของคุณแม่ก็ยังอยู่ที่นี่นะคะก็เนี่ยคือสายแนนนี่คือสิ่งที่มัน Amazing มากเลยนะคะโอนบัญชีผิดแล้วมาอยู่ที่บ้านเกิดตัวเองแล้วก็มาเจอน้องคนดีด้วยนะคะก็ไม่พูดยาวเดี๋ยวน้องๆจะเบื่อเราขออนุญาตมอบเงิน ห้าพัน บาทให้น้องเป็นสินน้ำใจก่อน
ตลอดจนลูกๆนะคะ นักเรียนโรงเรียนบึงกาฬที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ถือเป็นโอกาสวันดีมากๆเลย ที่โรงเรียนบึงกาฬของเราเกิดเด็กดีขึ้น เด็กดีที่เป็นคนมีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นคนที่รู้จักกตัญญูกตเวที เป็นคนที่มีจิตสำนึกรักในบ้านเกิด เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อมีเงินโอนเข้าบัญชีปุ๊บ ก็ตามหาคนที่เป็นเจ้าของ ซึ่งเด็กดีคนนั้นก็คือน้องสไปซ์นะคะ ตัวดิฉันเองรู้สึกภาคภูมิใจ แทนคุณพ่อคุณแม่ แทนครูบาอาจารย์ทุกคนเลยที่ได้สั่งสอนลูกศิษย์นะคะ โรงเรียนบึงกาฬของเราให้เป็นเด็กดี โดยเฉพาะทุกวันนี้เด็กที่มีความความซื่อสัตย์สุจริตษา เด็กที่เป็นคนดีสร้างประโยชน์ให้กับสังคมหายากมาก ถือว่าเป็นตัวอย่างอันดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก็คือพี่แจน ที่รุ่นน้อง รุ่นน้องที่เป็นคน คนบ้านเกิดของท่านนะคะ ได้ทำความดี และความดีนี้ก็จะติดตัวกับน้องสไปซ์ไปในทุกๆที่นะคะ และก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ที่ดีให้กับให้กับนักเรียน โรงเรียนบึงกาฬที่อยู่ในจังหวัดบึงกาฬของเรา และก็เด็กๆเยาวชนทั่วประเทศของเรา เพราะว่ามีนักข่าวมาทำข่าวนะคะ ขอให้น้องสไปซ์นะคะ รักษาคุณงามความดีนี้ไว้ตลอดไปนะคะ และก็ขอให้นักเรียนทุกๆคนเลย เอาเป็นตัวอย่างนะคะ และก็ทำความดีตอบแทนบ้านเกิดของเรา ก็คือจังหวัดบึงกาฬให้
โอนตังผิดเข้ามาประมาณหนึ่งทุ่มสิบเก้าใช่ไหมคะ คือตอนตอนวันที่แปดหนูยังไม่ได้เข้าที่จะไปดูไลน์ค่ะว่ายังไม่มีขึ้นสัญญาณโทรศัพท์ พอวันที่เก้าตอนเช้า หนูไปรับปริญญาพี่สาวที่ลาดกระบัง ก็วันนั้นเล่นโทรศัพท์ทั้งวันด้วยค่ะ ก็เห็นไลน์เด้งขึ้นมาว่า มีจำนวนโอนเงินเข้า ตอนแรกคิดว่าเป็นพี่ชายโอนมาให้ ก็เลยแบบเข้าไปดูค่ะ แต่ว่าพอเห็นจำนวนก็แบบมันเยอะมันเกือบแสนอะไรอย่างนี้ หนูก็ พอดูในไลน์เสร็จก็ไปดูในอ่าแอปธนาคารต่อค่ะว่ามันเข้ามาจริงๆไหมหรือว่า อ่าธนาคารอาจจะแบบ บั๊กอะไรงี้ค่ะพอพอไปดูแบบก็เป็นจำนวนตรงที่เข้ามาในไลน์เหมือนกัน ก็เลยแบบทักแชทมาหาเพื่อนที่อยู่โรงเรียนด้วยกันว่า อ่ามีเงินโอนเข้ามานะคิดว่าน่าจะโอนผิดเพื่อนบอกว่าลองไปแจ้งความดูตอนแรกหนูที่เห็นเงินเข้ามาหนูก็สั่นด้วยค่ะว่าก็กลัวว่า พวกแบบนี้มันมีพวกแบบมิจฉาชีพพวกอันนี้เยอะที่แบบที่จะฟอก
อืม โอนมีเงินเข้ามาอืม
ทางธนาคารเราเพราะหนูก็อ่านข่าวพวกนี้มาเยอะเหมือนกันเพื่อนว่าเรามาแจ้งความดูพอพี่สาวรับปริญญาเสร็จหนูก็เลยคุยกับพี่สาวว่า มีคนโอนตังเข้ามาผิดนะแบบเกือบแสนอะไรงี้พี่สาวก็ว่าให้ไปถึงบึงกาฬก่อนแล้วค่อยอ่าไปลงบันทึกประจำวันอะไรงี้ค่ะโซเชียลให้เป็นประโยชน์ในการโพสต์ทวิตหาค่ะว่าแบบประมาณว่า มีใครโอนตังเข้ามามาผิดบัญชีไหมซึ่งมันเข้าบัญชีของหนูซึ่งอ่าคนที่โอนเข้ามาก็คือของพี่แจงค่ะจุฑารัตน์ดวงดวงจำ
ดวงจำ
ค่ะ หนูก็เลยอ่ะโพสต์หาด้วยว่ามีจำนวนประมาณนี้นะแต่ว่าไม่ได้บอกจำนวนเต็มขนาดนั้นค่ะเสร็จก็จะแบบหนูก็แชร์ลงอ่า story ไอ จี แล้วก็ Facebook ด้วยก็มีรุ่นน้องใน Facebook ที่รู้จักแกถามแกก็แชทมาบอกว่า ชื่อคนที่อยู่ อ่าในโพสต์ที่หนูพิมพ์ลงไปอะค่ะบอกว่าอยู่ร้อยเอ็ดนะหนูก็เลยถาม
จะฝากบอกเพื่อนๆ อ่าผ่านสื่อยังไงไหมว่าเอ่อมีลักษณะการโอนเงินผิดอย่างนี้หรือเก็บของเก็บเงินเก็บอะไรเอ่อคนอื่นเขาได้อย่างนี้เราควรจะคืนเจ้าของเขาไหม
ถ้าถ้าเป็นการที่เก็บเงินได้นะคะให้อ่า ให้เพื่อนๆเนี่ยไปแจ้งตำรวจเลยก็ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นการเก็บที่แบบไม่ได้โอนเข้ามาค่ะให้ไปแจ้งว่ามีหนูทำหนูเก็บตังค์ได้นะจำนวนนี้แต่ว่าเก็บได้บริเวณนี้อะไรอย่างนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นจำนวนแบบการโอนแบบมันต้องมีสลิปใช่ไหมคะก็แบบจะให้แบบอ่าโพสต์ลงสื่อโซเชียลแล้วแบบว่าจำนวนอ่าเลขบัญชีที่โอนมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็แบบอ่าจำนวนประมาณนี้อะไรประมาณนี้ค่ะอยากให้เพื่อนๆแบบใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์ให้มากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจุฑารัตน์ดวงจำค่ะตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีตำบลหนองพอกนะคะก็วันนี้ได้มาที่โรงเรียนมัธยมจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งมีน้องน้องสไปซ์นะคะเป็นน้องที่คนดีสีบึงกาฬเลยค่ะนะคะน้องได้เป็นบัญชีปลายทางที่ เป็นบัญชีที่ดิฉันนะคะโอนเงินผิดมาที่บัญชีน้องนะคะเลขผิดไปแค่สองตัวแต่ชีวิตเปลี่ยนค่ะก็คือได้เดินทางมารู้จักกับน้องนะคะซึ่งพอมาเจอน้องเนี่ยได้ได้มาเห็นนะคะเห็นหลักฐานของน้องคือพอเจอตัวจริงกันเมื่อคืนนะคะน้องรีบโชว์หลักฐานเลยว่ามีเงินในบัญชีจริงแล้วน้องก็โพสต์ทวิตจริงนะคะโพสต์ทวิตก่อนที่เราจะเดินทางมาถึงด้วยซ้ำตามหาเรานะคะซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เราเซอร์ไพรส์มากเป็นเหตุการณ์ที่เราแบบคาดไม่ถึงว่าในประเทศไทยของเราน้องเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยนะคะที่มีที่เป็นแบบนี้ซึ่งซึ่งซึ่งมองว่า เรามีกำลังใจเลยที่เห็นน้องนะคะตัวอย่างเนี่ยนะคะเป็นเป็นน้องน้องคนดีเป็นคนซื่อสัตย์เนี่ยเรามีกำลังใจเลยว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะต้องมีคนแบบน้องสไปซ์อีกเยอะอยู่นะที่อาจจะเราเราอาจจะไม่มีใครเกิดเหตุการณ์แบบเราหรือมาตามหาเจอกันแบบนี้บางคนอาจจะโอนผิดแล้วก็แล้วไปนะคะจริงๆแล้วถ้าเราไปมามาตามหากันจริงๆเนี่ยในในประเทศไทยเราเนี่ยคาดว่าคนรุ่นใหม่แบบน้องเนี่ยก็คงจะเป็นแบบน้องกันทุกคนเพราะว่าโซเชียลทุกวันนี้มันมันใช้เวลาแป๊บเดียวในการตามหานะคะขึ้นอยู่กับว่าความซื่อสัตย์ของเราเนี่ยนะคะจะเป็นเช่นไรแต่ยืนยันเลยค่ะว่าน้องสไปซ์เนี่ยนะคะเป็นคนดีสีบึงกาฬมาก นะคะดิฉัน ก็มีความปลาบปลื้มมากมีดีใจมากที่ดีใจยิ่งกว่าได้เงินคืนก็คือได้รู้ว่า มีน้องเยาวชนคนรุ่นใหม่อะค่ะ ที่มีน้ำใจแบบนี้อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีใจมากกว่าการได้เงินคืนนะคะวันนี้ก็เลยได้มอบสินน้ำใจให้น้องนะคะ ห้าพัน บาทและก็ได้สัญญากับน้องว่าจะเป็นพี่สาวนะคะเป็นพี่สาวที่ดีแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้น้องได้ทุกอย่างเลยในอนาคตที่น้องอาจจะสมหวังหรือหรือเอ่อต้องการความช่วยเหลือเราก็สามารถเป็นพี่น้องแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกันได้ในทุกๆอย่างที่พี่ช่วยได้ เนาะก็ฝากนะคะฝากท่านผอ.ฝาก ฝากกับทุกๆท่านเยาวชนไทยทุกคนนะคะฝากให้เป็นตัวอย่างนะคะก็ขอบคุณท่านผอ.มาณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณท่านรองผอ.เขตที่มาเป็นสักขีพยานในวันนี้ด้วยนะคะก็ ออกจากใจค่ะขอบคุณค่ะ
News24 เกรียงไกร พรหมจันทร์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน